ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เยอร์เรี่ยน ทิมเบอร์ ว่าที่กองหลังปืนใหญ่ในโปรเจกต์ล่าแชมป์ไม่ใช่แค่การเป็นปราการที่แข็งแกร่งในเกมรับ แต่เขายังเป็นกองหลังที่เล่นเกมบุกได้อย่างดุดัน เยอร์เรี่ยน ทิมเบอร์ แนวรับดาวรุ่งจากอาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัม เขาเป็นคำตอบใหม่ของมิเกล อาร์เตต้าได้หรือไม่ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ สิบเจ็ด มิถุนายนปี สองพันหนึ่ง มารินทิมเบอร์อยู่ที่โรงพยาบาลในเมืองอูเทคในเนเธอร์แลนด์ วันนั้นเธอให้กำเนิดเด็กชายฝาแฝดสองคน เด็กน้อยคู่นั้นชื่อว่าเยอร์เลียนและควินเตน นี่คือวันที่นักฟุตบอลที่กำลังจะกลายเป็นแข้งใหม่ของอาร์เซนอลถือกำเนิดขึ้น พ่อแม่ของแฝดทิมเบอร์ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ แทนที่จะได้ใช้นามสกุลมาดูโรของพ่อ พวกเขาและพี่ชายอีกสามคนเลือกใช้นามสกุลทิมเบอร์ของแม่ พวกเขาเป็นคนดัตช์เชื้อสายแคริบเบียน พี่น้องทุกคนอายุไล่เลี่ยกัน ทำให้สนิทสนมกันมาก และเติบโตมาด้วยกัน แต่เขากับฝาแฝดที่ดูจะโดดเด่นกว่าเพื่อน โดยการที่หน้าตาเหมือนกัน แต่งตัวก็เหมือนกันตลอด ทำให้ชอบทำอะไรคล้ายๆกันไปด้วย โดยเฉพาะเรื่องฟุตบอล คู่แฝดทิมเบอร์ชอบเล่นฟุตบอลเหมือนกันครับ พวกเขาเล่นด้วยกัน ซ้อมด้วยกันเสมอ โดยที่มีทีมโปรดในวัยเด็กเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีภาพของเยอร์เลียน สวมเสื้อแข่งของปีศาจแดงยุคปี สองพันหก สองพันเจ็ด ที่สกรีนชื่อไรอันกิกไว้ที่กลางหลัง ด้วยความชื่นชอบของลูก และดูจะมีพรสวรรค์เอาดีทางด้านนี้ได้ พ่อกับแม่จึงสนับสนุนเต็มที่ให้เขาฝึกในศูนย์เยาวชนของทีมท้องถิ่น เมื่อโตขึ้นก็ได้ไปอยู่ในอะคาเดมี่ของเฟเยนูร์ดก่อนจะย้ายมาอยู่ในทีมเยาวชนของอาแจกคู่แฝดตามกันมาในเส้นทางนี้ทั้งคู่ ทั้งสองคนเล่นในทีมเยาวชนของอาแจกแต่มีเพียงเยอร์เลียนเท่านั้นที่ขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ได้ ควินเตนย้ายไปอยู่กับอูเทคก่อนจะมาอยู่กับเฟเยนูร์ดในปัจจุบัน ซึ่งเยอร์เลียนได้เอริกเทนฮากประคบประงม และผลักดันเต็มที่ขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ เขายืนเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟได้เล่นแบ็คขวาก็ได้ทำให้เป็นกองหลังที่สารพัดประโยชน์ไม่น้อยครับ เขาอาจจะไม่ได้รูปร่างสูงใหญ่ส่วนสูงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร แต่ก็สามารถเล่นเซนเตอร์ให้กับทีมได้อย่างแข็งแกร่ง มีความแน่นอน อ่านเกมดี และเข้าบอลเก่ง นอกจากนี้ด้วยความที่เล่นแบ็คได้จึงทำให้เขาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ครองบอลได้ดีด้วย เมื่อแย่งบอลได้สามารถพาบอลลุยขึ้นไปเอง หรือปั้นเกมจากแดนหลังได้ เรียกว่าเขาเป็นศิษย์ก้นกุฏิของเทนฮากเลยก็ว่าได้ครับ เขาลงสนามให้กับอาแจกไปในทุกรายการทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นัด ยิงได้ หก ประตูในทุกรายการ พาทีมเป็นแชมป์ลีก สอง สมัย และบอลถ้วยดัตช์หนึ่งสมัย ซึ่งบอลถ้วย หนึ่ง สมัยในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เป็นแชมป์เดียวที่เขาคว้าร่วมกันกับฝาแฝดควินเตน ก่อนหน้านี้ครับ มีข่าวกับแมนยูไนเต็ดอยู่บ่อยๆ มีกล้องจับภาพได้ว่าเขาเข้าไปชมเกม เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อซีซั่นก่อน ยิ่งทำให้เรื่องที่เขาจะย้ายไปแมนยูยิ่งหนักข้อ แต่สุดท้ายเขาก็แค่น่าจะไปดูในฐานะแฟนของทีม เพราะตอนนี้เขากำลังจะเป็นนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลไปแล้วครับ ถามว่าการมายังเอมิเรตสเตเดียมของเขานั้นจะยกระดับของมิเกล อาร์เตต้าได้ยังไง ก็ต้องย้อนกลับไปดูขุมกำลังของอาร์เซนอลในซีซั่นที่ผ่านมา พวกเขามีปัญหาในแนวรับอย่างยิ่ง เมื่อขาดวิลเลียมชลิบา ตอนที่มีอาการบาดเจ็บ โดยเฉพาะท้ายฤดูกาลที่แสดงอาการแกว่งอย่างเห็นได้ชัด จนแหกโค้งพลาดคว้าแชมป์ ดังนั้นการได้เซนเตอร์ชั้นดีเพิ่มเข้ามา ก็น่าจะช่วยทีมในระยะยาวได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ ด้วยความที่ส่วนสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ก็อาจจะลำบากอยู่บ้างครับ หากต้องเป็นปราการหลังตัวกลางในอังกฤษ ดังนั้นถ้าเขาไม่ได้เล่นได้อย่างแข็งแกร่ง จนเอาอยู่แบบลิซันโดมาร์ติเนส อดีตเพื่อนร่วมทีม เขาก็อาจจะต้องโยกไปประจำการที่แบ็คขวาแทน แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ เพราะนอกจากจะเป็นตำแหน่งที่เล่นได้แล้ว เขายังเป็นแบ็คขวาแบบ invert ตามสมัยนิยมด้วย ไม่ได้เติมเกมสูง แต่ครองบอลได้ดี และจ่ายบอลทำเกมได้ ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่อาร์เตต้าต้องการเช่นกันครับ ขณะที่ผลงานกับทีมชาติ เขาติดธงทัพอัศวินสีส้มไปแล้ว สิบห้า เกมครับ โดยเฉพาะความไว้วางใจจากหลุยส์ฟันเกาในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา มีแค่นัดแรกกับเซเนกัลเท่านั้นที่เขาไม่ได้ลง แต่หลังจากนั้นเกมที่เหลือ ก็เป็นเขาที่ยืนเป็นกองหลังตัวขวาในระบบแนวรับ สาม คนของจานหลุย แทนที่ของมัตไทเดลิกตลอด จนได้ไปถึงนัดที่แพ้อาร์เจนตินาในรอบ แปด ทีมสุดท้าย แต่เขาก็ได้รับโอกาสน้อยลงในยุคของโรนัลด์คูมัน ที่มาคุมทีมต่อ ทีมเปลี่ยนมาเล่นระบบหลังสี่ เขาได้เล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวาในนัดที่แพ้ฝรั่งเศส ศูนย์ประตูต่อสี่ ในยูโรรอบคัดเลือก จากนั้นก็เป็นเดนเซลดุมฟี่ของอินเตอร์มิลานที่ยึดตำแหน่งไปยาวๆ ภารกิจในฤดูกาลหน้าของเขาคือการลุ้นแชมป์กับไอ้ปืนใหญ่แน่นอน ทีมนี้ต้องการนักเตะพลังหนุ่ม และทิมเบอร์ในวัย ยี่สิบสอง จะเติมพลังงานบวกให้กับทีมได้ พวกเขาเสริมทัพได้อย่างแข็งแกร่ง โดยเฉพาะแผงมิดฟิลด์ที่ได้ดีแคนไรท์และไคฮาแวร์ตมาร่วมทีม พวกเขารู้ข้อผิดพลาดของตัวเองในการยืนระยะในท้ายซีซั่นแล้วครับ วางแนวทางแก้ไขกันแล้ว ฤดูกาลหน้าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเข้มข้นอย่างที่สุดแน่นอน ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ